นายกรัฐมนตรีของอังกฤษ คีเออร์ สตาร์เมอร์ เดินทางไปเยือนกรุงเคียฟครั้งแรก ก็เจอการโจมตีจากรัสเซีย การสู้รบกันยังคงดำเนินต่อไปทั้งในยูเครนและในรัสเซียครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ สิบหก มกราคม สองพันยี่สิบห้า แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่า ในวันนี้ สิบหก มกราคม สองพันยี่สิบห้า คีเออร์ สตาร์เมอร์ นายกรัฐมนตรีของอังกฤษได้เดินทางไปเยือนกรุงเคียฟประเทศยูเครน และได้มีการพบปะหารือประชุมร่วมกับโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ ประธานาธิบดีของยูเครน หลังจากนั้นได้มีการลงนามร่วมกัน การลงนามร่วมกันนั้นเป็นการลงนามในการเป็นพันธมิตร หนึ่งร้อย ปีระหว่างยูเครนและสหราชอาณาจักร สำหรับการลงนาม หนึ่งร้อย ปีในการเป็นพันธมิตรกันนั้น ก็จะเป็นการสนับสนุนซึ่งกันและกันทั้งด้านความมั่นคงปลอดภัย การค้า การทหาร วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วัฒนธรรม และการศึกษา ก็เป็นลงนามข้อตกลงในการเป็นพันธมิตรระยะยาวถึง หนึ่งร้อย ปีระหว่างอังกฤษและยูเครน สิ่งนี้ก็จะเป็นสิ่งดีสำหรับยูเครนครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการป้องกันประเทศยูเครน รวมทั้งการพัฒนาด้านอื่นๆ ที่จะได้รับการสนับสนุนจากอังกฤษ ในระหว่างที่คีเออร์ สตาร์เมอร์ นายกรัฐมนตรีของอังกฤษได้ประชุมร่วมกับโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ ประธานาธิบดีของยูเครน ในพื้นที่วังมารินสกี้ ปรากฏว่า กองทัพรัสเซียได้ใช้โดรนคามิกาเซ่พุ่งทะยานเข้าไปยังพื้นที่ภูมิภาคเคียฟ และระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนก็พุ่งทะยานออกจากฐานยิงเพื่อทำการสกัดกั้น โดรนคามิกาเซ่ของกองทัพรัสเซียได้พุ่งทะยานผ่านราชวังมารินสกี้ เซเลนสกี้ได้กล่าวเพื่อเป็นการโต้ตอบกองทัพรัสเซียว่า เราจะส่งการทักทายกลับไปยังรัสเซีย หมายความว่าจะโต้ตอบกลับไปยังรัสเซียหลังจากที่รัสเซียโจมตีกรุงเคียฟโดยการใช้โดรนคามิกาเซ่ครับ หลังจากการประชุมแล้วก็มีการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนครับ เซเลนสกี้ได้บอกว่าอังกฤษ ตกลงที่จะ ส่งมอบงบประมาณช่วยเหลือทางด้านการทหารให้กับยูเครนจำนวน สามพันหกร้อย ล้านดอลลาร์ เซเลนสกี้ได้บอกว่านอกจากนี้ ยูเครนยังจะได้รับงบประมาณอีกประมาณ สามพัน ล้านดอลลาร์ จากสินทรัพย์ของรัสเซีย รวมๆแล้วประมาณ หกพันหกร้อย ล้านดอลลาร์ ที่ยูเครนจะได้รับภายในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ สหราชอาณาจักรได้ประกาศว่าจะสนับสนุน ปืนใหญ่ให้กับยูเครน รวมทั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศรุ่นใหม่ ซึ่งเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศเคลื่อนที่ให้กับยูเครน และจะถูกส่งไปยังยูเครนภายในไม่กี่สัปดาห์นับจากนี้ และสหราชอาณาจักร จะมีการ ฝึกทหารให้กับยูเครนต่อไป ในช่วงที่ผ่านมา อังกฤษหรือสหราชอาณาจักรได้มีการฝึกทหารให้กับยูเครนแล้วจำนวนกว่า ห้าหมื่น นาย หลังจากที่ได้มีการประชุมร่วมกันแล้ว เคียร์ สตาร์เมอร์ นายกรัฐมนตรีของอังกฤษ พร้อมกับโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ ประธานาธิบดีของยูเครนก็ได้เดินทางไปเพื่อ รำลึกถึงทหารยูเครนที่เสียชีวิต นับตั้งแต่ที่กองทัพรัสเซียยกกำลังพลรุกรานยูเครน ในภารกิจที่ทหารยูเครนได้ป้องกันประเทศยูเครน สำหรับอนุสรณ์สถานเพื่อรำลึกถึงทหารยูเครนที่เสียชีวิต อยู่ในพื้นที่จัตุรัสมิคาลิฟสกา จากกรณีที่กองทัพรัสเซียได้ใช้โดรนคามิกาเซ่โจมตีเข้าไปยังกรุงเคียฟในระหว่างที่ รัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีของอังกฤษ เคียร์ สตาร์เมอร์เดินทางไปยังกรุงเคียฟ ที่นั่นเองก็มี รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของอิตาเลียนด้วยครับ กุยโด โครเซสโต ก็อยู่ในพื้นที่กรุงเคียฟ ชิ้นส่วนของโดรนได้ร่วงหล่นใส่รถยนต์ที่อยู่ในเขตโซโลเมนสกี้ในภูมิภาคเคียฟ เมืองหลวงของยูเครน รถยนต์หนึ่งคันได้รับความเสียหาย จากชิ้นส่วนของโดรนคามิกาเซ่ เครื่องยนต์รวมทั้งตัวของรถยนต์ฉีกขาดออกจากกัน ไม่มีการเกิดไฟลุกไหม้จากเหตุการณ์ดังกล่าว และไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ ยูเครนจะโต้ตอบรัสเซียจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ ตามคำแถลงการณ์จากโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ ประธานาธิบดีของยูเครน แหล่งข่าวของยูเครน ยู เอ ที วี ได้รายงานว่าสหราชอาณาจักรได้มีการพัฒนาระบบฐานข้อมูลและติดตามและป้องกันการขโมยเมล็ดธัญพืช ในยูเครน ในพื้นที่ยึดครองชั่วคราวของกองทัพรัสเซีย และข้อมูลเหล่านี้จะถูกส่งไปยังยูเครนในช่วงไม่กี่สัปดาห์นับจากนี้ ก็คงจะเป็นการ นำเสนอข้อมูลความเคลื่อนไหว สำหรับเมล็ดธัญพืชของยูเครนในพื้นที่ยึดครองชั่วคราวของกองทัพรัสเซีย ก็ไม่มีการรายงานครับว่าระบบติดตามรวมทั้งระบบป้องกันการขโมยเมล็ดธัญพืชจากยูเครน ในพื้นที่ยึดครองชั่วคราวของกองทัพรัสเซียนั้น จะถูกนำมาใช้ในลักษณะใดหรือว่าจะมีการป้องกันอย่างไร แต่ก็คาดว่าคงจะเป็นฐานข้อมูลที่สำคัญสำคัญ ที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนย้ายเมล็ดธัญพืชในพื้นที่ยึดครองชั่วคราวของกองทัพรัสเซียครับว่ามีการขนส่งไปที่ไหนขนส่งให้ใครใครรับซื้อบ้าง ซึ่งก็คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับยูเครน กองทัพยูเครนได้ออกมายืนยันว่าได้ทำการโจมตีโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซีย ในโวโรเนสประเทศรัสเซียในช่วงเช้ามืดของวันนี้ สิบหก มกราคม สองพันยี่สิบห้า โรงกลั่นน้ำมันที่มีชื่อว่าลิสกินสกายา ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ภูมิภาคโวโรเนสประเทศรัสเซีย ถูกโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนจำนวนสามลำอย่างน้อยสามลำครับพุ่งทะยานเข้าใส่ เป็นเหตุให้ถังน้ำมันขนาดใหญ่เกิดไฟลุกไหม้ ถังเก็บน้ำมันขนาดใหญ่เหล่านี้เป็นน้ำมันที่เอาไว้ใช้ ในเวลาที่กองทัพรัสเซียต้องการ จนถึงช่วงเวลาเช้าเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของรัสเซียยังคงไม่สามารถควบคุมเพลิงที่ลุกไหม้บริเวณโรงกลั่นน้ำมันดังกล่าวได้ครับ ชาวบ้านในท้องถิ่นได้บันทึกคลิปภาพกลุ่มควันสีดำสีเทาที่พวยพุ่งขึ้นมาบนท้องฟ้า จากบริเวณคลังน้ำมันในโวโรเนสที่ถูกโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนพุ่งทะยานเข้าใส่ในช่วงเช้ามืดของวันนี้ครับ ในวันนี้ สิบหก มกราคม สองพันยี่สิบห้า แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่า มิสไซล์ที่มีชื่อว่าเนปจูนของยูเครนได้พุ่งทะยานเข้าไปยังพื้นที่แหลมไครเมียครับ ยังไม่มีการรายงานว่าหลังจากที่เนปจูนพุ่งทะยานไปยังแหลมไครเมียแล้ว มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แหลมไครเมียนั่นคือพื้นที่ยึดครองชั่วคราวของกองทัพรัสเซียในช่วงที่ผ่านมายูเครนได้มีความพยายามในการที่จะโจมตีพื้นที่เป้าหมายทางทหารของกองทัพรัสเซียในแหลมไครเมียอย่างต่อเนื่อง นี่คือยานเกราะของทหารรัสเซียครับดูเหมือนว่าทหารรัสเซียจะมีการติดตั้ง สิ่งที่เรียกว่าอุปกรณ์ป้องกันโดรนเข้าไปด้วยครับแต่ดูเหมือนว่ามันก็ค่อนข้างที่จะมีความพิเศษตรงที่ว่ามีการ ติดตั้งเหล็กเข้าไปและมีการดัดเหล็กให้มันมีความโค้งงอนิดหน่อยคาดว่าการติดตั้งระบบป้องกันโดรนแบบนี้คงจะสามารถ ช่วยป้องกันทหารรัสเซียให้รอดพ้นจากการโจมตีด้วยโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนได้ การสู้รบกันในแคว้นคูชรัสเซียยังคงดำเนินต่อไปครับ นี่คือภาพถ่ายของระบบป้องกันภัยทางอากาศ เอส สี่ร้อย ของกองทัพรัสเซีย หรือมีชื่อเรียกว่า Triumph เอส สี่ร้อย ชุดนี้ ประจำการอยู่ในแคว้นคูชรัสเซียครับ แต่มันได้รับความเสียหายหลังจากที่ยูเครนเข้าทำการโจมตี เอส สี่ร้อย ของกองทัพรัสเซีย ในแคว้นคูชประเทศรัสเซียนั้นทหารยูเครนสามารถจับกลุ่มทหารรัสเซียได้จำนวน ยี่สิบเจ็ด นาย ตามการรายงานได้ระบุว่าทหารรัสเซียเหล่านี้จะถูกนำตัวไปเพื่อเตรียมการแลกเปลี่ยนเชลยศึกสงครามกับกองทัพรัสเซียต่อไป ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเกินระหว่างวันที่ สิบห้า และ สิบหก มกราคม สองพันยี่สิบห้า กองทัพรัสเซียได้ใช้โดรนคามิกาเซ่เข้าทำการโจมตียูเครนจำนวน ห้าสิบห้า ลำ หน่วยต่อต้านอากาศยานของยูเครน กองทัพอากาศของยูเครน สามารถยิงสกัดกั้นไว้ได้จำนวน สามสิบสี่ ลำ และอีก สิบแปด ลำนั้นบินหลงทิศหลงทางโดยอุปกรณ์ป้องกันโดรน ตามการรายงานได้ระบุว่าโดรนคามิกาเซ่ของกองทัพรัสเซียรวมทั้งโดรนที่เป็นเป้าหลอก ได้ถูกปล่อยออกจากพื้นที่มิลเลโลโว ออริออล เบรียงส์ ปรีมอร์โกอักตัส ประเทศรัสเซีย หลังจากมันพุ่งทะยานเข้าไปยังดินแดนของยูเครนแล้ว กองทัพอากาศของยูเครน รวมทั้งหน่วยต่อต้านอากาศยานของยูเครนก็ได้ทำการสกัดกั้น จนถึงช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกาของเช้าวันนี้ สิบหก มกราคม สองพันยี่สิบห้า มีรายงานว่ายูเครนได้ทำการยิงสกัดกั้นโดรนของกองทัพรัสเซียร่วงในพื้นที่ปอตาวา ซูมี คาคิฟ เชกาซี เชนิฮิฟ เคียฟ ไซโทเมอร์ คิโวโรแกรด ดานิปรอเปตรอฟ ซัปโปริเซีย และมิโคลาเยฟ ชิ้นส่วนของโดรนได้ร่วงหล่นใส่ฟาร์มบางแห่งในเชนิฮิฟ และบ้านของชาวบ้านได้รับความเสียหายในพื้นที่จังหวัดคาคิฟ รวมทั้งในปอตาวา การสู้รบกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสอง จนถึงเช้าวันนี้ สิบหก มกราคม สองพันยี่สิบห้า ตามการรายงานจากกองทัพยูเครนได้รายงานว่า ฝ่ายกองทัพรัสเซียได้สูญเสียกำลังพลไปแล้วกว่า แปดแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ นาย เสียกำลังพลเพิ่มเมื่อวานนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ นาย รถถังถูกทำลาย เก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด คัน ถูกทำลายเพิ่ม สิบเอ็ด คัน รถเกราะถูกทำลาย สองหมื่นสามร้อยหกสิบแปด คัน ถูกทำลายเพิ่ม ยี่สิบ คัน ปืนใหญ่ถูกทำลาย สองหมื่นสองพันสิบห้า กระบอก ถูกทำลายเพิ่ม สี่สิบ กระบอก โดรนสอดแนมและจู่โจมถูกทำลาย สองหมื่นสองพันห้าร้อยสาม ลำ ถูกทำลายเพิ่ม หนึ่งร้อยยี่สิบ ลำ ครูซมิสไซล์ถูกทำลาย สามพันสี่สิบเก้า ลูก ถูกทำลายเพิ่ม สามสิบเอ็ด ลูก รถบรรทุก รถบรรทุกน้ำมัน ถูกทำลาย สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบสอง คัน ถูกทำลายเพิ่ม หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คัน อุปกรณ์พิเศษถูกทำลาย สามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด ถูกทำลายเพิ่มหนึ่ง สำหรับสมรภูมิการสู้รบ ในแคว้นคุชรัสเซียนั้นตามการรายงานจากแหล่งข่าวทางทหารยูเครนได้รายงานว่า สำหรับทหารเกาหลีเหนือที่ไปช่วยกองทัพรัสเซียทำการสู้รบในแคว้นคุชรัสเซียนั้น ทหารเกาหลีเหนือแทบจะไม่มีอุปกรณ์ป้องกันหรือว่าสิ่งที่จะสนับสนุนกำลังพล โดยที่มีการตั้งข้อสังเกตว่า เมื่อดูจากวิธีการบุกไปข้างหน้าของทหารเกาหลีเหนือแล้ว พวกเขามักจะตั้งขบวนแถวและบุกไปข้างหน้า โดยที่ไม่มียานเกราะหรือว่ายุทโธปกรณ์ทางทหาร เข้าทำการยิงคุ้มกัน จากคลิปภาพที่แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้นำเสนอจะสังเกตเห็นได้ว่าทหารเกาหลีเหนือก็ทำแบบนั้นครับ คือตั้งแถวเรียงหน้ากระดาน บางท่านได้บอกว่าทหารเกาหลีเหนือตั้งแถวคล้ายๆกับทีมฟุตบอล เมื่อไม่มีการป้องกันจากแนวหลัง เมื่อทหารเกาหลีเหนือพากันวิ่งบุกตะลุยไปข้างหน้า ก็ตกเป็นเป้าของทหารยูเครนครับ ที่จะทำการยิงสกัดกัน เซเลนสกี้ได้กล่าวว่า ทหารเกาหลีเหนือ ที่ไปช่วยกองทัพรัสเซียทำการสู้รบในแคว้นคุชรัสเซียนั้น จากประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน นาย ทหารเกาหลีเหนือได้มีการสูญเสียกำลังพลไปแล้วประมาณ สี่พัน นาย หมายถึงทั้งทหารที่เสียชีวิตและบาดเจ็บ ส่วนทหารสังกัดกองทัพรัสเซียนั้น มีการสูญเสียกำลังพลไปแล้วประมาณ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น นาย สำหรับสมรภูมิการสู้รบในแคว้นคุชรัสเซีย การสู้รบกันยังคงดำเนินต่อไปครับ เซเลนสกี้ได้บอกว่าการที่ยูเครนได้ทำการโจมตีคลังอาวุธ รวมทั้งฐานบัญชาการของกองทัพรัสเซียในดินแดนของรัสเซียนั้น เป็นการสร้างความเสียหายให้กับกองทัพรัสเซียด้านงบประมาณจำนวนมาก และถ้ายูเครนไม่ดำเนินการโจมตีพื้นที่เป้าหมายเหล่านั้น สถานการณ์มันจะเลวร้ายลงไปมาก นั่นคงจะหมายความว่ากองทัพรัสเซียจะยังคงดำเนินการ โจมตียูเครนด้วยขุมกำลังที่มี เหมือนกับช่วงที่ผ่านมาที่รัสเซีย ได้ทำการโจมตียูเครนอยู่ฝ่ายเดียวครับ ยิงโจมตีออกจากดินแดนรัสเซียเข้าไปยังยูเครน แต่หลังจากนั้นในภายหลังยูเครนก็ดำเนินการโต้ตอบกลับไปเป็นการลดขีดความสามารถของกองทัพรัสเซียในการที่กองทัพรัสเซียได้ทำการโจมตียูเครน ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ